พี่อั๋นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังเป็นพี่อั๋นสุขุมวิทอยู่นะแม้ว่าจะย้ายอยู่หทัยราษฎร์ก็ตาม
ครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม
<laughs> โอ้ไม่ได้คุยกับพี่อั๋นนี่นานมากตั้งแต่ศึกยอดมวยไทยรัฐตอนนั้นเนี่ยค่ายเก่าอยู่ที่
สุขุมวิทครับ
สุขุมวิท
สุขุมวิท 49ใกล้ๆกับทองหล่อแล้วอยู่ใกล้ๆตรงนู้นมันแคบแล้วเด็กมันเริ่มโตกันแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาหลายคนแล้ว
50 49 ทำไมถึงย้ายมาตรงนี้ซะแล้วล่ะพี่
ตรงนี้มันก็เป็นที่ของน้ามันก็ดีติดถนนมันบรรยากาศอะไรมันก็ดีเช้าๆมันก็วิ่งกันที15 โล
จากสุขุมวิทก็มาหทัยราษฎร์
มาไทยราช
ตรงนั้นเนี่ยนักมวยเอกคนสุดท้ายคือใช่เลยาไหม
ใช่ครับกับ เพชรวสอน
ตัวสูงๆ
เขาโตมาด้วยกันเขาโตมาด้วยกัน
แล้วก็ย้ายมาอยู่นี่
ย้ายมาอยู่นี่
ดูเหมือนตอนนี้นักมวยพี่อั๋นเยอะขึ้นกว่าตอนนั้นไหม
ก็ ลูกพี่สจโต้งเอามาให้6 คนใช้สีเสื้อสจโต้งก็ดูแลให้แกตลอด
ครับอีก6คนที่มาคือมาจากอภิชาติมวยไทย
มาจากอภิชาติมวยไทยของโอ๊ตเขา
พี่โอ๊ตเขาก็ทำธุรกิจแล้วก็ติดนู่นติดนี่ก็เลิกไป
ทำธุรกิจ เขาเยอะธุรกิจเขาเยอะเขาก็ไม่มีเวลาดูแลเด็กอย่างผมคือตอนนี้ก็หัวใจหลักก็คือดูแลเด็กๆบางทีก็นอนค่าย เช้ามาก็ดูเขาเล่นเวทเล่นอะไรกันอย่างเงี้ย จะนอนก็ประมาณจันทร์พุธศุกร์นอนอยู่ที่นี่นะแล้วก็ พอเขาเล่นอะไรเสร็จผมก็จะกลับไปสุขุมวิทแล้วก็ย้อนกลับมาอีกที
ก็อยู่ในสายตาตลอดกล้องวงจรปิดก็มี
อยู่ในสายตาตลอด มีหมดครบหมดคือชั่วโมงนี้3 ทุ่มก็ปิดประตูแล้ว
<laughs>
ไม่ได้ออกไปไหนนอกจากคนไหนไม่มีรายการเขาอยากกลับบ้านเราก็ให้กลับ
ไม่ดีจริงไม่ปล่อยไว้แล้วเพราะเอาตรงๆคือเราก็ทำไว้เล่นน่ะ
ไม่ปล่อย
เอาตรงๆกันเลยอ่ะใช่ไหมพี่
ร้าน ชัดเจนชัดเจน
ถ้าทำไว้เล่นคือต้องละเอียดที่สุดดีที่สุดนะครับ
ใช่ใช่ชัดเจน
ตอนนี้นักมวยในค่ายประมาณกี่คนได้พี่
13 คน
13 คนเยอะสุดตั้งแต่ทำค่ายมวยมาเลยไหม
เมื่อก่อนนี้ก็เยอะนะแต่ตอนหลังๆมาเด็กๆเนี่ยคือเขาเกเรกันก็มีเราก็เขาอยากกลับไปอยู่บ้านกันเราก็ให้กลับ
ครับ
เขาอยากกลับไปเรียนอยู่ที่บ้านเราก็ให้กลับเราไม่ปิดกั้นคือใครอยากได้เราก็เซ็นแต่ตอนนี้ก็เยอะขึ้นเพราะว่า
ถ้าใจ
ลูกพี่ให้มาสจโต้งแกบอกพี่เอามาดูแลเลยแล้วกันเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรแกก็ ช่วยอยู่ตลอด
น้องๆคนไหนถ้าใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวถ้าสภาพร่างกายไม่ดีก็อยากหยุดก็หยุดไม่
ครับ หยุดไม่บังคับไม่บังคับ
ได้ ไม่บังคับ
เหมือนเพชรสุขุมวิทเนี่ยเขาตั้งใจ
ครับ
เรียนก็ให้ห้องเขาไปเลยห้องนึงมีโต๊ะคอมอะไรของเขาถึงเวลาเขาก็ไปโรงเรียนของเขาเราไม่ต้องมานั่งไล่บี้ว่า ต้องวิ่งนะต้องอะไรนะคือผมปล่อยเขาธรรมชาติเลยเพราะเขาเป็นเด็กรู้หน้าที่ บางทีตอนเย็นผมไม่อยู่พี่ยาก็จะเข้ามาช่วยดู กับพี่ต่ายสภาเพชร
ครับ
เพราะว่าบ้านพี่ยาเนี่ยอยู่แถวเนี้ยลำลูกกาเนี่ยแกก็จะเข้ามาดูแลเด็ก ต่อยดีไม่ดียังไงกลับมาเดี๋ยวก็รู้มาโดนด่าที่ค่าย ในเวทีอะไรเราไม่มีการด่ากันอยู่แล้วกลับมาเราก็จะมาปรับปรุงแก้ไขเนี่ยอย่างเงี้ยไล่ด่าไปแล้ว3 คน คือต่อยไม่พัฒนา ต่อยมัน หนีอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะเราทำมวยไปเราบำรุงทุกคนให้แข็งแรงกันตลอด
ครับ ก็ถือว่าทำละเอียด
ละเอียดทุกเม็ดผมไม่ต้องกลัวเรื่องอาหารการกินนะผมไม่ได้ ไอ้นี่นะ
เต็มที่
คือ ค่ายใหญ่เลยว่ะผมกล้าพูดได้เลยนะ
อ่าฮะ
บำรุงสู้ค่ายผมยังไม่ได้เลย เพราะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นไข่แบรนด์นายกไก่หลวงพี่น้ำฝน ไข่มาทีเป็นพันๆแบรนด์มาทีเป็นร้อยๆ เทรนเนอร์ก็ต้องกินด้วย ครับ
อ๋อเทรนเนอร์ก็ต้องแข็งแรงด้วย
ต้องแข็งแรงด้วยถ้าไม่แข็งแรงมันก็ไม่ได้อ้าวมวยจะเก่งได้อยู่ที่เทรนเนอร์ไหมครับ
<laughs> เออ ก็ส่วนสำคัญเลยแหละ
ส่วนสำคัญจุด
อ่า
อาหารการกินเทรนเนอร์ต้องสมบูรณ์เด็กต้องสมบูรณ์
ครับ อ่า
ถึงเวลาคุณนอนคุณก็ต้องนอนพักผ่อนให้เต็มที่
อ่า
วันอาทิตย์เนี่ยคุณมีใครมีรายการเนี่ยคุณไม่ต้องไปไหนคุณนอนให้เต็มที่เลยพอถึงวันเวลาก็เนี่ยดูเดี๋ยวซ้อม นี่กลับบ้านไป 4-5 คนนะยังไม่มาอีก2นะ
ครับ
เรียนอยู่แถวเนี้ยฝาแฝด เลี้ยงเอาไว้พ่อแม่เขายากจนเราก็ ช่วยเขาสนับสนุนเนี่ยทุกคน
มวยแฝดด้วย มวยแฝดซะด้วยชื่ออะไรอะพี่เราเคยเห็นเราเคยเห็นกันต่อยเคยเห็น
มวยแฝด ต่อยมา 5-6 ครั้งแล้วยังไม่โตยังเล็กอยู่ป.5 แล้ว
ยังไม่ได้เฉิดฉายมากแต่ต้องจำชื่อไว้ก่อนนะ
ป .5 ยัง ตามชื่อไว้ก่อน
ชื่อว่า
เขาชื่ออะไรยอดเชิงกับอะไรอันเล็ก
ยอดเชิงกับอันเล็ก
สองคนกำลังไล่ต่อยอยู่แถวตามภูธรเนี่ย
จุดขายคือฝาแฝดแล้วก็พี่เอามาดูแลไว้พ่อแม่เขาก็
ฝาแฝด เอามาดูแล เขาฝากให้เราแล้วอ่ะเราก็ต้องดูแลให้อย่างดีที่สุด ของเราในค่ายมันพร้อมทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรขาด
ครับ ย้อนกลับมาเพชรสุขุมวิทหน่อยครับมีรายการวันเกิดพี่โต้งด้วย
วันที่ 18ใช่
เจอใครพี่
คมปตักครับ
ฮะ
คมปตัก
ไม่เคยต่อยกันเนาะ
ไม่เคยเจอกันเลยฮะยังไม่เคย
ตอนนั้นเคยอยู่สายเดียวกันสายวันทรงชัยด้วยแต่ตอนนั้นชื่อคมปตักเขาจะ
ใช่ เขาก็ไล่ๆกันมาแหละครับเพราะว่า
ฮะ เขาจะน้ำหนักใหญ่กว่าป่ะตอนนั้นน้ำหนักคมปตักจะใหญ่กว่าไหม
ทางนี้ชื่อก็ไม่ได้เป็นรอง น้ำหนักเขาใหญ่กว่า
ก็เลยไม่ได้ต่อยกัน
ไม่ได้ต่อยกัน
สวัสดีครับลุ้นมวยกับผมฝากไว้2ช่องทางนะครับอยากลุ้นมวยมีทั้งมวยฟุตบอลและครบจบในเว็บเดียว add ไลน์ไปเลยนะครับ @tiger ตอง9ใส่ at ข้างหน้าด้วยแล้วตามด้วยตัว T ตัว I ตัว G E R 999 @tiger ตอง9อยากลุ้นมวยกับผมผมการันตีทุกบาททุกสตางค์ไม่มีตกหล่นครับเล่นเท่าไหร่ได้เท่านั้นส่วนอีกหนึ่งช่องทางที่ฝากไว้คือพักยกนะครับเอาไว้ออกตัวกันหน่อยครับเล่นน้อย100 200สบายมากค่าเริ่มต้นจริงๆเนี่ย10 บาทครับ10 บาทก็เล่นได้นะครับ add ไลน์ไปเหมือนกันครับสอบถามกันได้24 ชั่วโมงพร้อมให้บริการยินดีรับใช้นะครับ @aek86 นะครับ @aek86 ใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับทั้ง2ช่องทางเลยทั้งเว็บที่เอาไว้ลุ้นมวย @tiger ตอง9รวมไปถึงพักยก @aek86 เล่นเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นสบายใจได้ผมการันตีทุกบาททุกสตางค์หรือว่าอยากสอบถามผมส่วนตัวนะครับเบอร์ผมส่วนตัว 089 196 3833 089 196 3833 นะครับอ่ะสบายใจได้เล่นกับผมไม่มีตกหล่นทุกบาททุกสตางค์การันตี 100% ขอบคุณและสวัสดีครับ